โลภโกรธหลง อะไรต่างๆ เป็นกิเลสที่เราฝึกฝนอบรมมา โดยไม่ได้ตั้งใจ ฝึกและรับเข้ามา จนมันมาเป็นเจ้าเรือนแล้ว เราจะขับไล่ใส่ส่งมันออกไปง่ายๆ ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ต้องตั้งใจปฏิบัติ โดยมอบกายถวายชีวิตบูชา ต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ต่อคุณงามความดี เพราะว่าอุบายวิธีอันนี้ เป็นวิธีการดับไฟนรก เมื่อเรามาปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีศีลบริสุทธิ์ มีจิตบริสุทธิ์ มีปัญญาอันบริสุทธิ์ มันก็เป็นอุบายดับไฟนรกทันที การนั่งสมาธิ เมื่อเรานั่งสบายแล้ว ก็กำหนดจิต กำหนดสติ ให้รู้ด้วยจิตของตัวเอง และพยายามนึกว่า ขณะนี้เราตัวคนเดียวในโลกหนึ่ง ไม่มีสอง ให้กำหนดรวมที่จิตของตนเองเท่านั้น เมื่อมีความตั้งใจ กำหนดจิตของเราเอง อาการกำหนดรู้ รู้ตัวนั้นเป็นพุทธะ ซึ่งออกมาจากคำว่าพุทโธ ที่เราท่องบริกรรมภาวนาอยู่ เมื่อการกำหนดรู้จิตเฉยๆ ยังชัดเจน ก็ให้นึกพุทโธพุทโธไว้ในจิต นึกว่าขณะนี้มีแต่จิตของเรากับพุทโธ สองอย่างเท่านั้นอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตั้งใจให้แน่วแน่ว่า เราจะลงนรก ก็ขอไปกับพุทโธ ขึ้นสวรรค์ ขอไปกับพุทโธ จะถึงนิพพาน ก็ขอไปกับพุทโธ ตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น เพียงแต่นึกพุทโธด้วยกิริยาเบาๆ อย่าไปข่ม อย่าไปบังคับจิต แต่ประคองจิตให้นึกพุทโธพุทโธเพียงอย่างเดียว แล้วก็สังเกตดู ขณะที่เรานึกพุทโธอยู่นั้น ถ้ารู้สึกว่ากายของเราเบา จิตของเราเบา หายใจโล่งอกโล่งใจ สบาย นั่นแสดงว่า สมาธิของเรากำลังจะเกิดแล้ว ตั้งใจบริกรรมภาวนาเรื่อยไป บางทีขณะที่บริกรรมภาวนาอยู่ กายเบา จิตเบา แล้วก็เกิดความสงบกาย กายสบาย หายเมื่อย หายมึนหายชา เป็นสุขสบายทุกอย่าง เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตก็สงบ จดจ่ออยู่กับบริกรรมภาวนาตลอดไป และก็มีอาการอิ่มๆกระหยิมอยู่ในจิต จิตเริ่มมีความแจ่มใสเบิกบานแล้ว ก็ดำเนินเข้าไปสู่ความสงบทีละน้อยๆ เมื่อจิตสัมผัสกับปิติ ซึ่งเป็นอาการที่จิตดื่มรสพระสัจธรรม บางทีอาจทำให้จิตของเรา มีความหลิ่งโลดเบิกบาน แจ่มใส ทำกายให้สั่น ขนหัวลุกขนหัวพอง บางท่านรู้สึกว่า กายโยกโคลง บางทีตัวสั่น มีความรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนอากาศ จิตเริ่มมีความสว่าง ความสว่าง ค่อยแผ่ซ่านไปทั่วกาย หรือครอบคลุมกายอยู่ นั่นแสดงว่าการภาวนาของเรา กำลังจะได้ผล จิตของเรา จะยังบริกรรมภาวนา แล้วเกิดปิติดังที่กล่าวแล้ว เมื่อจิตมีปิติ ความสุขอันเป็นผลพลอยได้ ย่อมบังเกิดขึ้นในอันดับต่อมา แล้วจิตจดจ้องอยู่กับบริกรรมภาวนา ในที่สุด บริกรรมภาวนา จะค่อยจางหายไป จางหายไป ลมหายใจปรากฏขึ้นมา จึงยึดเอาลมหายใจเป็นอารมณ์ เป็นสิ่งรู้ของจิต เป็นสิ่งระลึกของสติ แม้บริกรรมภาวนา คือพุทโธหายไป ก็ไม่ต้องไปนึกพุทโธอีก ให้กำหนดรู้ลมหายใจบางครั้ง ลมหายใจ อาจแสดงอาการหายใจแรง มีอาการคล้ายกับหอบ ก็ให้กำหนดรู้เฉยอยู่ บางครั้งลมหายใจที่วิ่งออกไป วิ่งเข้ามา เป็นลำยาว ก็ให้กำหนดรู้อยู่เฉยๆ มองเห็นความสว่างแห่งลมหายใจ ที่วิ่งออกวิ่งเข้าเป็นลำยาว ก็ให้กำหนดรู้เฉยๆ อย่าไปเอะใจ อย่าไปตื่นตกใจ อะไรมันจะเกิดขึ้น ก็ให้ดูอยู่เฉยๆ ช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือ ลมหายใจแผ่ว เพราะเป็นอาการของจิตที่สงบละเอียดลงไปเรื่อย กายก็ละเอียด ลมหายใจก็ละเอียด จนกระทั่งลมหายใจหายวับไป กายก็หายไปด้วย จิตก็นิ่ง สว่าง รู้ ตื่น เบิกบาน พุทธะผู้รู้ พุทธะผู้ตื่น พุทธะผู้เบิกบาน บังเกิดขึ้นในจิตของผู้ภาวนา อันนี้เป็นจุดเริ่มของสมาธิในขั้นต้น เรียกว่า ปฐมสมาธิ ถ้าว่าโดยจิตก็เป็นปฐมจิต ว่าโดยวิญญาณก็เป็นปฐมวิญญาณ เพราะรู้อยู่เฉยๆ ถ้าว่าโดยฌานเป็นอัปปนาฌาน ว่าด้วยจิตเป็นอัปปนาจิต นี่คือจิตแท้จริงดั้งเดิมของเรา การที่โบราณอาจารย์สอนให้เราภาวนา ให้จิตสงบลงเป็นสมาธิ เป็นหนึ่ง หรือเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ อัปปนาฌาน เพื่อให้ผู้ภาวนาทั้งหลาย ได้รู้ว่าจิตแท้จิตดั้งเดิมของเราเป็นอย่างไร นี่เป็นจุดมุ่งหมายของการฝึกสมาธิในเบื้องต้น ทุกคนจะทำได้เช่นนั้นเชียวหรือ ทำได้ทุกคน ถ้าทำจริง วิธีทำจริงก็คือ ให้ตั้งใจแน่วแน่ ต่อบริกรรมภาวนา ที่เรายึดเป็นอารมณ์จิต อย่าไปทำความลังเลสงสัยใดๆทั้งสิ้น และอย่ากลัวว่า จิตจะไปติดสมถะ ติดความสงบ ไม่ต้องกลัว เวลานี้ เรามาหัดภาวนาเพื่อให้จิต มีสิ่งที่ติดให้เหนียวแน่น เมื่อจิตของเราไปติดสมถะ ติดความสงบ ไม่ต้องกลัว เวลานี้เรามาหัดภาวนา เพื่อให้จิตมีสิ่งที่ติดให้เหนียวแน่น แน่วแน่ เราก็ไม่ต้องกังวลกับสิ่งอื่น ไม่ไปยึดในสิ่งอื่น มายึดอยู่ในสิ่งสิ่งเดียว คือยึดอยู่ที่ตัวผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ยึดรู้อยู่ที่ตนของตัวเอง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็คือจิตของเรา จิตของเราเป็นพุทธะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตของเรามีตนเป็นเกาะ คือเป็นที่พักพิง จิตของเรามีตน เป็นตัวของตนเอง ไม่เกาะเกี่ยวยึดกับสิ่งใดๆ ให้จิตสงบแน่วแน่อย่างนี้บ่อยๆ ฝึกจนคล่องตัว จนชำนิชำนาญ ฝึกให้มาก อบรมให้มาก ถ้ายิ่งเราชำนาญในการเข้าสมาธิ การออกสมาธิ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่ง ว่าชำนาญในการเข้าฌาน ชำนาญในการออกจากฌาน การปฏิบัติในการเข้าฌาน ชำนาญในการออกจากฌาน การปฏิบัติอันใด ซึ่งเป็นไปคล่องตัวชำนิชำนาญ ท่านเรียกว่าวสี ผู้ชำนาญในการกำหนดรู้อารมณ์จิต ชำนาญในการตามรู้อารมณ์จิต ชำนาญในการเข้าสมาธิ ชำนาญในการออกสมาธิ ชำนาญในการยับยั้งสมาธิให้อยู่ในขั้นนั้นๆ ตามที่ต้องการ อันนี้เรียกว่า ความชำนาญ หรือความคล่องตัวได้ ก็เพราะเราหมั่น เราขยัน ภาวิตา อบรมให้มาก พหุลิกตา กระทำให้คล่องแคล่ว ให้ชำนาญ ก็พอทำได้บ้างนิดๆหน่อยๆ ยังไม่คล่อง ยังไม่ชำนิชำนาญ ก็พอไปละ เราเอาแค่นี้พอแล้ว อะไรทำนองนี้ ทีนี้ข้อสังเกตในการนั่งสมาธิ ในการภาวนานี้ ในบางครั้ง ระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่จิตจะเข้าสู่สมาธิ ทุกขเวทนาต่างๆบังเกิดขึ้น มันปวดแข้งปวดขา มันเจ็บหลัง ปวดเอว ศีรษะมึนงง ต้นคอหนักหน่วง นั่น ขันธมาร มันกำลังบังเกิดขึ้น เมื่อขันธมารบังเกิดขึ้น กิเลสมารก็บังเกิด กิเลสมารตัวนี้ ก็คือตัวนิวรณ์ กามฉันทะ จิตใฝ่ในความสบาย ในเมื่อเกิดกามฉันทะขึ้นมา จิตคิดจะล้มเลิกในการภาวนาก็เกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความลังเลสงสัยก็บังเกิดขึ้นมาอีก ความง่วงเหงาหาวนอนบังเกิดขึ้นมาอีก ทีนี้ความสงสัยมันมีความรุนแรงขึ้น จิตมันก็เถียงกัน จะภาวนาต่อไป หรือจะหยุดเพียงแค่นี้ จะเอาแค่นี้ หรือจะเอาต่อไป เถียงกันไปเถียงกันมา ถ้ามันสู้กิเลสไม่ได้ สู้นิวรณ์ไม่ได้ จิตมันก็ตัดสินใจว่า เอาล่ะ แค่นี้ แล้วก็หยุด เลิกภาวนา พยาปทะ คือความตัดรอนคุณงามความดี ก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่ เราก็เป็นผู้แพ้ ถ้าเราแพ้บ่อยๆ ก็เคย มันก็กดขี่ข่มเหงเรื่อยไป ดังนั้น เราต้องพยายามต่อสู้ และปราบปรามมันด้วยขันติ ความอดทน ทนมันไปจนกว่ามันจะทนไม่ไหว เมื่อทนในท่านี้ไม่ได้ ก็เปลี่ยนท่าใหม่ ไปกำหนดภาวนาในท่าใหม่ นอนก็ได้ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้มีการเปลี่ยนอิริยาบถ